จากนั้นภิกษุทั้งหลายก็ถามต่อว่า กรรมอะไรของขุชชุตตราที่ทำให้นางกลายเป็นหญิงหลังค่อม กรรมอะไรที่ทำให้นางมีปัญญามาก เพราะกรรมอะไรทำให้นางบรรลุโสดาปัตติผล กรรมอะไรที่ทำให้นางกลายเป็นหญิงรับใช้ของผู้อื่น พระพุทธเจ้าจึงตรัสตอบว่าในสมัยที่พระราชาองค์นั้นครองราชย์ในกรุงพาราณสี ได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้าที่มีรูปร่างค่อม ครั้งนั้นนางได้เกิดมาเป็นอุบาสิกาผู้ดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้น และไปล้อเลียนพระปัจเจกด้วยการห่มผ้าเกศกำพล ถือขันทองคำทำท่าคนค่อมและพูดจาล้อเลียนว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าของพวกเราเดินแบบนี้แบบนี้ ด้วยวิบากกรรมนั้นทำให้นางเกิดมาเป็นหญิงหลังค่อม ในวันแรกที่พระราชาทรงนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น ให้นั่งในพระตำหนักแล้วให้เจ้าหน้าที่รับบาตรไปตักข้าวปายาสจนเต็มแล้วนำไปถวายพวกท่าน ทำให้บาตรนั้นร้อนจัดนะฮะ พระปัจเจกแต่ละท่านจึงต้องคอยสลับมืออยู่บ่อยๆ นางจึงได้ถวายกำไลงาแปดวงซึ่งเป็นของตนในที่นั้น โดยให้พวกท่านวางบาตรไว้บนกำไลก่อนแล้วจึงค่อยถือ พระปัจเจกกับพุทธเจ้าเหล่านั้นทำตามแล้วจึงมองดูนาง เมื่อนางเห็นก็รู้เจตนาของท่านจึงตอบว่าท่านเจ้าข้าดิฉันไม่ต้องการกำไลเหล่านี้อีกต่อไปแล้ว ดิฉันขอถวายกำไลเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงรับไปเถิด พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นก็รับไป จากนั้นก็ไปอย่างถ้ำที่เงื้อมเขาชื่อนันทมูลกะ กำไลเหล่านั้นยังคงอยู่ที่นั่นอย่างดีจวบจนทุกวันนี้ครับ ด้วยบุญจากการถวายกำไลงาทั้งแปดวงแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นทำให้นางสามารถทรงจำพระไตรปิฎกและเป็นผู้มีปัญญามาก และผลจากการดูแลปรนนิบัติพวกท่าน จึงเป็นปัจจัยให้นางบรรลุโสดาปัตติผล นี่คือบุรพกรรมในสมัยพุทธันดรของนาง ส่วนสาเหตุที่นางต้องมาเกิดเป็นคนรับใช้ผู้อื่นเพราะว่าในสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า มีธิดาของเศรษฐีคนหนึ่งในกรุงพาราณสีกำลังนั่งแต่งตัวส่องกระจกอยู่ในช่วงบ่าย ขณะนั้นก็มีภิกษุณีอรหันต์รูปหนึ่ง ซึ่งคุ้นเคยกับครอบครัวนางที่เป็นอุปถากจึงได้มาเยี่ยม ถึงแม้ว่าพระเถรีจะเป็นอรหันต์เนี่ย แต่ก็มาเพื่อให้เห็นตระกูลอุปถากเวลาเย็น ในเวลานั้นพอดีที่บ้านเกิดของธิดาเศรษฐีไม่มีคนรับใช้อยู่เลย นางจึงพูดขึ้นว่าดิฉันขอไหว้ท่านเจ้าค่ะ แต่โปรดช่วยหยิบกระเช้าเครื่องประดับนั้นให้ดิฉันก่อนได้ไหมเจ้าคะ พระเถรีจึงคิดว่าถ้าไม่หยิบให้นางจะโกรธผูกใจเจ็บแล้วก็จะไปเกิดในนรก แต่ถ้าหยิบให้กรรมก็จะเบาลงก็คือไปเกิดเป็นคนรับใช้ของผู้อื่น พระเถรีจึงหยิบกระเช้าเครื่องประดับนั้นให้กับนาง ด้วยวิบากกรรมที่สั่งให้พระเถรีหยิบของนี่เอง นางจึงต้องเกิดเป็นคนรับใช้ของผู้อื่น และเนื่องจากนางขุชชุตตราไม่ได้มีกรรมร่วมกับพวกนางสามาวดี จึงไม่ได้โดนไฟคลอกในปราสาทด้วยนั่นเองครับ